สวัสดีครับวันนี้ทางร้าน Zok&Ing SHOP เราจะมาสอนวิธีการซื้อเกมนะครับ อันดับแรกก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์เติมทูที่เราเอาไว้ที่หน้าเพจนะครับ ต่อมาก็ใส่รหัสบัตร True Money สิบสี่ หลักให้ถูกต้องที่ช่องแรกนะครับ จากนั้นก็ใส่อีเมล address ที่คุณใช้อยู่นะครับ ทางเราจะส่งของไปให้ จากนั้นช่องต่อมาก็ใส่ชื่อเกมที่เราจะซื้อนะครับ ช่องต่อมาก็ใส่เบอร์โทรศัพท์อีกเผื่อเกิดปัญหาอะไรเราจะได้โทรไปติดต่อกับคุณได้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปครับ เมื่อทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ให้มายืนยันการชำระเงินที่หน้าเพจนะครับ โน้ตเข้าไปแล้วก็ก๊อปแบบฟอร์มที่เราพิมพ์ไว้ปักหมุดไว้นะครับ แล้วก็เอามา แล้วก็เปลี่ยนชื่อเกมเป็นชื่อเกมที่คุณซื้อนะครับ แล้วก็ชื่อ Steam เปลี่ยนเป็นชื่อของคุณนะครับ จากนั้นก็ใช้ชื่ออีเมลที่คุณใช้ปัจจุบันแล้วก็เวลาที่เติม แล้วก็วันที่ที่คุณเติมนะครับ แล้วก็กดตกลงแชร์ไป หลังจากนั้นก็รอรับเกมได้ภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงครับ Zok and Ink Shop เกม Steam ราคากันเอง จะส่งภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง